เอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Last of Us ใน part ที่ 11 แล้วนะครับผมโอเคก็มาต่อกันเลยนะครับจาก part ที่แล้วนะครับ โอเคก็ได้ฝ่าฝูงโจรมานะครับหลังจากใน part ที่แล้ว โอเคตอนนี้ก็เก็บแม่งไปหมดละ มาเดินหาของกันดีกว่านะครับ เฮ้ยตรงนี้มีตู้อะเปิด ผ้าเทปนะครับเอามา craft ยาได้ โอเคแต่นี้คือแบบยัง craft ไม่ได้ craft เบิกควันมาก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ skill ยังไม่มี skill อะไร up ได้เลยนะครับโอเค ไปตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมจำได้มีแบบห้องของอยู่นี่หว่าที่มันแบบ ให้ใช้มีดเปิดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเดินหาก่อน จำได้มีอยู่แถวนี้แหละ ไอ้ตรงนี้เปล่าวะ นี่ไง โอเค ใช้มีดเพื่อเปิด โอเคแลกไปนะครับ บอกเลยว่าของนี่คือคุ้มค่าแน่นอน กับมีดที่เสียไปโอเค มีแป๊บเหล็กว่ะเก็บมานะครับไม้บอลมันใกล้พังแล้ว หวดยับนะเมื่อ part ที่แล้ว รอสมัยเกือบพัง โอเคอ้าวเราไม่ถอยละ <laughs> ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะ โอเค กว่าจะถอย โอเค ของน่าจะไม่มีแล้วแหละนะครับ ตรงนี้ ฟาร์มมาเยอะพอสมควร <laughs> เกมเอาตัวรอดก็อย่างนี้แหละนะครับของเป็นสิ่งสำคัญ โอเค ลงมาตรงนี้ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไร โอเค
Man,
อะไรวะเนี่ย
you gotta be crazy to string up soldiers.
ตอนแขวนคอนะครับ
You get people desperate enough, they'll do just about anything.
แม่ง โคตรโหด
And the people that rose up,
โอเค
they're the ones we've been fighting here?
That'd be my bet.
มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นที่นี่ใช่ไหม จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเป็นอย่างที่เห็น เหลือแต่กะโหลกเลยทีเดียว โคตรโหดนะครับ
Let's see where this leads us.
เกมนี้ ซิเราสามารถไปได้หรือเปล่า เราจะได้แล้วแหละมีอยู่ทางเดียวละ นี่ไงลงมาตรงนี้นะครับ
Watch yourself on these drops.
โอเค ลงมาระวังด้วยแหละ เก็บยามานะครับยามา5มอไซค์ชัดๆ <laughs> โอเค ถ้าเป็นแบบ เมืองตอนที่มันยังแบบไม่มีพวกซอมบี้นี่คือแบบมันจะเป็นเมืองที่น่าอยู่มากนะเมืองในเกมนี้ แบบเป็นย่านแบบเศรษฐกิจอะไรประมาณนั้นตรงนี้
Careful that plank.
อะไรวะเจอคน
Get out of here.
หมอบลง
There's more of them.
โหมันเยอะมากเลย โอเค เรามาทำอะไรกันวะเนี่ย
All right.
น่าจะเตรียมดัก ปล้นนะผมว่า
They saw us.
แต่พวกนี้มีอย่างเดียวคือแบบปล้นชาวบ้านแดก
There's our bridge. We're a little closer.
โอเค
I think.
Just keep at it.
ต้องหาสะพานข้ามไปนะครับเพื่อที่จะไปตรงสะพานตรงเหลืองๆข้างหน้าตรงนั้นนะครับอยู่ไกลเลย
Yeah, I can't make that jump.
กระโดดไปไม่ ได้
You get me up there, I can move that plank.
โอเค ว่ายน้ำมาก่อนเผื่อเจอของอะไรดีๆว่ายเข้ามานี้ได้นะครับ อย่างนี้น่าจะแบบมีแบบ พวกแบบแผ่นไม้กระดานอยู่นะครับ เพื่อที่แบบมันจะได้แบบเอามาแบบ ทำเป็นสะพานไปต่อได้ โอเคตอนนี้มีของอะไรบ้างวะเนี่ย มีขวด ขวดไม่เอานะครับ เก็บได้เรื่อยๆตอนนี้คือแบบมันยังไม่ได้ใช้นะครับ โอเค เปิดตู้ไม่มีอะไรเลยแล้วมึงให้กูเปิดทำไมเนี่ย กวนตีนนะครับอย่างเงี้ย เปิดมาไม่มีของ โอเคตรงนี้ไม่น่าจะมีแล้วแหละ เดี๋ยวลองไปอีกฝั่งหนึ่งดูก่อนนะครับอีกทางหนึ่ง ผมจำได้แม่งไม่หมดแค่นี้มันมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ จบมาแบบ3รอบได้แล้วเกมเนี้ย ค่อนข้างที่จะแบบจำทางได้แบบเยอะอยู่นะครับ โอเค ชั้นนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย มีของอยู่นะครับมาไม่เสียเที่ยวนี่ไงมีมีด มันมีแบบทดแทนมานะครับ stat note อะไรวะเนี่ย จะไปข้างนอกคืนนี้เราจะไปที่ Eastern Checkpoint อ๋อแบบออกไปหาเสบียงอะไรประมาณนั้นนะครับ อ๋อคือแบบมันเก็บเสบียงไว้ตรงไอ้ตรงประตูตรงนั้นนะครับไอ้ที่มันแบบเป็นรูปกากบาทนะที่เราเดินผ่านมา เออเรามีมีดแล้วนี่หว่า แล้วแบบไปงัดประตูตรงนั้นนะครับ ของเพียบ โอเคลงมา ลงทางนี้แหละง่ายดี โอเคไปตรงประตูไอ้ตรงกากบาทตรงนั้นนะครับ ไปเอาของได้มีดมาแล้วนะครับ ไม่พลาดแน่นอน เพราะตอนผู้เล่นนี่แบบพลาดประจำ นะครับ ไม่ค่อยได้แบบ สังเกตเท่า ไหร่
Hey, there's one of those floating raft things again.
โอเค
Can we use it?
มีแผ่นไม้อยู่ตรงนั้นน่ะเราใช้มันได้นะ โอเคมันจะอยู่ไอ้ตรงข้างหลังตรงนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปเอาของมาก่อน โอเค มา ตรงนี้แหละนะครับได้มีดมาละ จัดไป หวังว่าของจะเยอะเหมือนที่พูด
There you go.
มันต้องเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าใช้แบบมีดเงี้ยเอาขนาดนี้ โอเค ลูกธนู ใช้ได้อยู่นะ ยังไม่ได้เดินเข้าไปดูข้างในนะครับ ตรงนี้มีบันทึก เก็บมา อ่านเลยจดหมายจากแม่นะครับ โอเคเขา ฉันฟังลูกของฉันวันนี้ เขาทำอะไรลงไป ไปเข้าร่วมกลุ่ม โพเทสนะกลุ่มอะไรนี่แหละ ชื่อกลุ่มหนึ่ง โอเค เขาเข้าร่วมไอ้กลุ่มนั้นแล้วเขาก็ให้ปืนฉันมา ยิง ฉันไม่รอดแล้วพวกเขาก็ไม่รอด โอเค
That kind of thinking. No one needs.
เกือบยังไงก็ไม่รอดนะครับ เหมือนแบบมีการนองเลือดกันเกิดขึ้นยิงกันนั่นแหละนะครับ โอเค ครับอะไรบ้างเนี่ยได้ของมาเพียบเลย โอเค ครับอะไรดีวะครับมีด ไม่รู้จะคราฟอะไรนะครับมันต้องแบบเลือกหน่อยเกมนี้นะครับคราฟมั่วไม่ได้ ของมันมีให้น้อยมากๆจะคราฟอะไรนี่คือแบบต้องคิดดีๆนะครับ มันสนุกก็ตรงนี้แหละนะครับเกมมันให้ของมาน้อย มันทำให้แบบเราได้คิดตามนะว่าเราจะคราฟอะไรก่อน โอเคนั่งรอเลยน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเคต้องไปเอาไม้มาให้มันนะ เพื่อให้มันไปแบบ นี้ให้เรา เอาไม้มาพาดให้เรานะครับ อีกฝั่งหนึ่ง โอเค อยู่ตรงไหนวะอยู่นี่แหละ
Wait here. Let's see where this goes.
โอเคนี่ไงอยู่ข้างหน้าเราละ อะไรวะให้เรากดดูอะไร มันมาวะ ดำน้ำหนีแม่งเลย ไม่ต้องนะแม่งไม่เห็นหรอก โอเคเดี๋ยวลองดำลงไปข้างล่างดูนะครับมีของเลยหรือเปล่า นี่ไง ฟันเฟืองนะครับเอาไว้อัพของ แจ่ม โอเคเรากดดูเลยเนี่ย โอเค ให้หาของหน่อยก็ไม่ได้นะครับ โอเคไม่มีแล้วแหละ โอเค ไป ว่ายน้ำไม่เป็นก็แบบลำบากเงี้ยนะครับ แต่คือภาค2นี่แบบว่ายเป็นแล้วนะครับ โอเคภาค2นี่แบบน่าจะมันกว่านี้เยอะเลยถ้าไม่นับในเรื่องนะ โอเค
What was that all about?
Get on. We're cutting through the hotel.
จะได้ผ่านไปที่โรงแรมได้ไง โอเค
Okay. Oh.
ต้องผ่านไปที่โรงแรมนะครับตอนนี้
Don't worry, I ain't gonna drop you.
โอเค ไปตรงไหนวะ มาตรงฝั่งนี้นะครับ นี่ไง เทียบรถบัสตรงนี้เลย นะครับ น้ำแม่งท่วม แบบน้ำแบบเน่าเน่าเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรสกปรก เป็นคนจริงว่าแบบว่ายน้ำแบบ ในน้ำอย่างนี้นี่คือแบบว่า ไม่ตาบอดก็บุญแล้วนะครับ เวลาแบบดำน้ำลงไป สกปรกขนาดนี้นะครับ เขียวขจีเลยทีเดียวสีน้ำ
Do you think those hunters are gone?
About to find out.
เขียวไว้พวก hunter คนนั้นไปยัง เรากำลังจะไปหา ไปเคลียร์แม่งเลยนะครับ ไม่มีก็อยู่แค่นี้แน่ๆ
It's clear, Ellie. Come on down.
Oh,
โอเคเคลียร์แล้ว เข้ามา
You ever stay at a place like this? Before?
เก็บยามาอีก5ยามา5อีกแล้ว โอเค มาบ่อยเหลือเกินยา5เม็ดเนี่ย <laughs> เอาชิมาเตอร์มานะครับ โอเค อัพได้แล้ว แล้วโนคิกเกอร์จับก็จะแบบเอามีดแทงได้นะครับ ไม่ต้องกัด
It's too high.
เป็น skill ที่โคตรมีประโยชน์
See what we can find.
โอเค ตรงนี้มีอะไรวะ โอเค เก็บมา แอลกอฮอล์นะครับ craft ยาได้ แต่ไม่เอายามีแล้ว craft ระเบิดขวดมาดีกว่านะครับ ผมจะพยายามแบบ craft ให้ของมันเท่าๆกันไว้นะครับ แบบ craft อะไรเยอะไปบางทีคือมันเยอะเกินไปนะครับ จนมันไม่จำเป็น ตอนนี้ไม่น่ามีอะไรละ เก็บมาหมดแล้วนะครับ เฮ้ย มีตู้เซฟนี่หว่า ต้องไปหารหัสมาเปิดนะครับ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เกมนี้คือมันแบบ ไม่ค่อยงกของเท่าไหร่นะครับ โอเค นี่ combination ก็คือแบบใส่รหัสนั่นแหละนะครับ
Night, and I would like your finest suite, please.
The hell are you doing?
โอเค
<gasps> Why, yes, you can take my luggage upstairs.
อะไรวะ
You are a weird kid.
มันจะแบบเล่นมุกนิดหน่อยนะครับ โอเค เราต้องขึ้นไปข้างบน แต่แบบเก็บของกันนะ ของเยอะมาก แถวนี้ อะไรวะ เครื่องชงกาแฟเหรอ ฉันเลยคิดถึงกาแฟจริงๆเลยนะครับ แสดงว่าแบบเป็นคนชอบกินกาแฟนะครับ อะไรประมาณนั้น โอเค ขึ้นมาข้างบน มีของอยู่ตรงนั้นมา ต้องเอาบันไดไปวางไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะได้ขึ้นไปเอาของได้ เกมนี้คือมันต้องแบบสำรวจเยอะๆนะครับ ของมันซ่อนอยู่แบบตามจุดต่างๆเยอะ โอ้นี่ก็ไม่หลบอีก แค่นี้ก็เดินผ่านไปไม่ได้ อะไรวะ โอเค มาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นมาฟันเฟืองกี่อันวะเนี่ย10 อัน โอเค แจม จะขึ้นตามขึ้นไปทำไมเนี่ย แค่มาเอาของเฉย แล้วกดหยิบไม่ได้ด้วย ต้องรอมันลงมาอีก จะขึ้นไปทำไม เราอยู่ข้างล่างตั้งแต่ที่แรกสักก็จบนะครับ ต้องทำให้มันซับซ้อน โอเค ไม่น่ามีอะไรละ ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ จัดไป ของดีรออยู่
I'm on it.
โอเค ทางนี้มันทางไปต่อเนี่ยว่ะ จำได้มันจะมีทางไปเอาของอยู่นะครับ ไอ้ตรงนี้แหละ ทำมาแบบหลอกตาเขาเล่นมากนะครับ เป็นทางที่แม่งไม่น่าจะไปได้อะจริงๆนะครับ โคตรหลอกตา ต้องมาสำรวจแล้วก็สังเกตนะครับเกมนี้ ไม่งั้นนี่คือคุณพลาดของไปเยอะเลย นี่ไงรหัสตู้เซฟ ใช่แล้วแหละ Note to staff บันทึกของแบบ พวกบ่อยในโรงแรมนะครับ นี่ไงรหัสตู้เซฟ จัดไป เราก็สามารถเปิดตู้เซฟได้แล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค ไปเปิดเอาของนะครับ บอกเลยว่าแบบฟาร์มมาแบบ จนอิ่มนะครับตอนนี้ อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียว โอเค ตู้เซฟ อยู่ข้างหน้านะครับ ไปตรงเคาน์เตอร์ โอเค ตรงนี้ จัดไป แค่นี้แล้วก็ได้ของนะครับ ชิปอัปเกรดนี่ว่า เป็นแบบ อัปเกรดมีดนะครับ อัปเกรดอะไรบ้างวะเนี่ย ความแบบถึกทนของมีดอะไรประมาณนั้น นะครับ ก็คือใช้ดีขึ้นนั่นแหละนะครับ อัปเกรด ไม่ต้องไปอ่านมันมากเท่าไหร่ มันใช้ดีกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ ไปดีกว่า เสียเวลากับตรงนี้มาเยอะแล้วนะครับ มันจะเก็บของ แต่คือมันก็คุ้มนะครับ
Okay, I need to lighten the load.
อะไรวะ
Ready?
มันจะเล่นมุกนะครับ มันว่างไงขนาดนั้นได้หรอวะ โอเค เดี๋ยว ตรงนี้มีของแล้ว ต้องมาตัวนี้นะ รีบไปไม่ได้ รีบพังหมดละ เคยเป็นโรงแรมแบบ หรูๆนะครับ ไม่มีเสียงโจรด้วย ไอ้พวกโจรยังไม่หมดนะครับ ท่ามกลางฝูงโจรอีกแล้ว โอเค มันมีกันอยู่เพียบเลยเนี่ย มันลาดตระเวนเลยนะครับ โอเค เข้าสู่โหมด stealth อย่างเต็มรูปแบบนะ part นี้ฮะ โอเคต้องฟังดูให้ดีๆนะครับ ต้อง make sure ฟังดูให้ดีๆก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไป ยังไงแบบเจอแม่งพอดี โอเค
Hey, how about we take a little food break?
เจออาหารบ้างไหม
It's gonna be in like an hour or so.
ไม่อะ
We need something before heading back to camp.
แต่ก็ยังพอมีของกินอยู่ที่แคมป์
Sounds good.
You got some extra dry fruit if you want.
ก็ดีนะ
Take you up on that.
เจอผลไม้แห้งด้วยผลไม้กระป๋องนะครับ โอเคมันแยกกันแล้ว แยกเท่ากับตายอะบอกเลย เดี๋ยว ปาไปก่อน โอเค ไปดูไม่ต้องพูดมาก โอเค ไม่กล้าเข้าไปกลัวแม่งหันมา ไม่หันมาหรอกมันกำลังหลอนอยู่นี่ไงเรียบร้อย ตายสัตว์ เรียบร้อย โอเค ยังมีเพื่อนอยู่ข้างในนะครับ คุยกับเพื่อนมันเมื่อกี้นี้ โอเค เก็บเพื่อนมันต่อเลย ไอ้พวกนี้แม่งไม่สมควรอยู่ นะครับเบียดเบียนชีวิตคนอื่นเขาไอ้พวกโจรเฮียนะครับโจรตลาดล่าง โอเค เรียบร้อย หลับไปแบบนิ่มๆ โอเค จริงๆคือแบบมันไม่ได้สลบนะครับ มันรัดจนกระเดือกแตกเลยนะครับ คือเล่นเอาตายอะ โคตรโหด ถ้านับศพนี่คือแบบฆ่าเป็นแบบเกินร้อยนะครับ เป็นหมื่นๆอะ ที่แบบเราฆ่าไปจนทงกรรมมันนำมาถึงภาค2นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนก็อย่างที่แบบบางคนรู้นะครับว่าภาค2นี่คือแบบในเรื่องเป็นยังไง ฆ่าคนไปเยอะนะครับ จนเจอเข้ากับตัวเอง มีตัวเดียวใช่ไหม ใช่แม่งหันมาไอสัตว์หันมาพอดีหันมาทำเหี้ยอะไรวะ มึงเอาไอสัตว์ทุบแม่งละเอียดล็อกคอแม่งเลย จริงๆคือไม่ต้องล็อกคอแล้วมั้งเนี่ยแม่งแตกตื่นกันขนาดนี้แล้วนะครับ โอเค มันก็ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะครับแค่มันแบบแตกตื่นกันเฉยๆนะมันกำลังหลอนอยู่ว่าง่ายๆ โอเค เราก็ยังไม่ต้องอะไรมากนะครับเล่นๆของเราไปก่อน โอเค ครับเราทอเตรียมไว้นะเผาแม่งรวมเลย ถ้ามาอยู่รวมๆกันเยอะๆโอเคเตรียมพร้อม มันจะแบบกระจัดกระจายกันทั่วนะครับมันแยกกันหา โอเคเดี๋ยวจะปั๊มยาลืมแล้วกดตัวอะไร R2 นี่ไง กด R2 อย่างเดียว ไม่ค่อยจะเล่นนะครับเกมนี้มันอยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย ตรงนี้มันจะเคลียร์แล้วนะครับ ฆ่าแม่งหมดละ โอเคนั่งกันอยู่ในห้องอีกนี่ว่า เข้าไปเก็บแม่งเลย ต้องเก็บแม่งให้เรียบนะครับ เดี๋ยวเราจะโดนตลบหลัง นี่มึงมานี่เลยสัตว์ มันจะใส่หมวกทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อยู่ในที่ร่ม ใส่มาทำเหี้ยอะไรวะ โอเค เฮ้ยมันมีอีกนี่ว่ะ ได้ยินเสียงแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ใส่หูฟังเล่นก็อย่างนี้แหละนะครับฟังเสียงง่าย เกมนี้นี่แม่งแบบ PUBG เวอร์ชันซอมบี้ชัด แม่งเห็นละแม่งเปิดก่อน มึงเปิดก่อนไอ้สัตว์ไม่ยัง แป๊บเด็กเจอกับแป๊บเด็กเรียบร้อยอะไรมึง ผลึบหน้าแม่งไอ้สัตว์ ตาดีนักนะมึง โอเค ตอนนี้แม่งเล่นปืนแล้ววะ ปาแม่งเลยประหยัดลูกกระสุนนะครับแล้วก็เข้าไปรวบแม่ง เรียบร้อยนะครับกระเดือกแตก ใส่เข่านะครับ แสดงว่าโจเอลเคยมาเมืองไทยไม่เกี่ยว โอเค ตกใจเฮี้ยแล้วกูแอบอยู่เนี่ยมึงเห็นด้วยเหรอ <laughs> นี่มึงไอ้สัตว์ทุบแม่งในแป๊บเด็ก อัดกำแพงเรียบร้อย นี่มึงไอ้สัตว์ ตีอัดกำแพงแม่ง ตายอนาถนะครับ โอเค หมดยังหมดแล้วแหละตายเป็นเบื่อขนาดนี้นะครับไอฉากในโรงแรมนี่คือแบบมันเป็นฉากในแบบตัวอย่างเกมเลยนี่หว่านะครับถ้าใครที่เคยดู มันเอาฉากนี้มาเลยนี่หว่า ตรงนี้มีทางขึ้นวะ แสดงว่าต้องขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเราแบบเราไปหาของได้หรือเปล่า ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องขึ้นแล้วแหละ ธนูไม่ต้องใช้แล้วนะครับสเตลแตกไปแล้ว ยิงกอกหน้าแม่งเลยดีกว่าเปลี่ยนแบบ เป็นแนวเปลี่ยนวิธีการเล่น stealth แบบเดิมไม่ค่อยได้แล้วนะครับ อยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ย ตรงนี้ไม่มีห้องเลยนะ ไป ต่อไปข้างหน้าอีกเดี๋ยวเท่านั้นตอนนี้ทางอื่นไปไม่ได้ละ โอเค นี่ไงมีตัวหนึ่ง ตัดคอไม่เล่นดีกว่านะครับ ยัง stealth ได้อยู่อะตรงเนี้ย ปืนลูกซองซะด้วยนะครับ โดนมันยิงทีนี่แบบเกือบตายเลยนะ เดินไปนั่นแหละมึงเรียบร้อยเสร็จกู รัดคอแม่ง ใส่หมวกอีกแล้วนะครับ เรียบร้อย โอเค มีเพื่อนมีกี่ตัวเนี่ย น่าจะอีกหลายตัวอยู่นะอยู่ในห้อง โอเค ฟังก่อน โอ้ยเชี่ยแม่งแบบมากันอีกเพียบเลยนะว่ากำลังเสริมนะครับ พวกนี้แม่งมีอยู่ทุกที่ ต้องดูดีๆนะครับ นี่ไง แม่งเดินเรียงกันมา3ตัวเลย โอเค มันไม่แยกกันเลยแบบนี้จะสู้ยังไงวะเนี่ยอย่างนี้แบบเล่นยากนะครับ มันไม่แยกกันอะ มันเดินเข้ามาแล้ว ไม่เห็นหรอวะ ไม่เห็นก็เสร็จกูไอ้ควายเอาไอ้เชี่ยแม่งเพื่อนแม่งเดินเข้ามาพอดี แม่งเห็นอีกไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ห่าเสือเดินเข้ามาพร้อมกัน ทุบแม่งไอ้สัตว์ต่อย นี่สามเหลี่ยม อัดกำแพงนี่เรียบร้อย โอเค แบบเหล็กพังแล้วนะครับเก็บไม้มาแทน นี่ก็ต้องลูกซองแล้วแหละเดินเข้ามาอย่างนี้ Surprise motherfucker เรียบร้อยหงายท้องทำไมเสียงปืนแปลกๆวะเนี่ย ตรงนี้มันจะมี bug เสียงอยู่นะใส่เกราะไม่ตายแม่ง ไม่มึงเอาไอ้สัตว์ ทุบแม่งไอ้สัตว์ระยะอย่างนี้แล้วนะครับไม่ต้องใช้ปืนแล้วทุบแม่งไปเลยดีกว่า โอเค จะได้แบบประหยัดกระสุนไว้เข้ามาแล้ว ไอ้ระเบิดไฟไอ้สัตว์ โอเค แบบ ตายกองกันอยู่ห้องนี้แบบ เพียบอะ โอเค ตายรวมกันอยู่ห้องเดียวนะครับเฮ้ยหลบ ทำไมอันนั้นเราผมมันหมุนแปลกๆเนี่ยมันหมุนเองอะ มีปัญหาแล้วตอนนี้ นะครับ เกมก็ต้องเล่นนะครับ อนาล็อกแบบยังมาเพี้ยนอีก จะพังหรือเปล่าเนี่ย อนาล็อกแม่งเลื่อนเองเป็นอะไรวะเนี่ย นี่ปาดแม่งมึงจะเผาใครสัตว์ เอามาให้กูเผาดีกว่า ใส่เข่านะครับ โคตรมวยไทย <laughs> ท่าแม่งได้มากๆโอเคเก็บมา จอยผมมันลวนมากเลยนะตอนนี้ อนาล็อกโคตรลวนอะเกมก็ต้องเล่นต่ออีก หรือว่าจะพอแค่นี้กันวะ จอยแม่งลวนมาก โอเค เก็บของมาก่อนนะครับ โอเคก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับใน The Last of Us ใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ